สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสิ่งแรกเลยนี่ครับ Tazawa V-Twin 2 สูบ สูบ V เครื่องยนต์28แรงม้า 764 ซีซีนะครับวันนี้เนี่ยลองดูนี่ครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องสตาร์ทให้เมื่อยมือละเรามีกุญแจสตาร์ทให้ลองให้ใช้งานง่ายต่อการงานสตาร์ทมีกุญแจสตาร์ทนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมีกรองอากาศขนาดใหญ่ นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอากาศกรองอากาศขนาดใหญ่จะกรองอากาศ ดูดอากาศเข้าไปแล้วจะกักเก็บฝุ่นละอองเอาไว้เพื่อให้อากาศบริสุทธิ์อากาศสะอาดเข้าไปถูกเผาไหม้ในห้องเครื่องรูปลักษณ์ตัวนี้สวยงามโดดเด่นดุดันนะครับตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนสิ่งแรกเลยที่เราจะดูกันฝาวาล์วอลูมิเนียมอย่างดีทนทานใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าทนมากทนมากแล้วก็ตัวด้านนี้เนี่ยสำคัญเลยสำคัญจริงๆตัวนี้คือ oil cooler ที่จะใช้ช่วยระบายความร้อนที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับในขณะที่เครื่องทำงานลดอุณหภูมิของห้องเครื่องจะได้อากาศดีเข้าไปทำงานไปเผาไหม้นะครับตัวนี้สำคัญที่สุดเช่นกัน ตัวนี้มีกรองน้ำมันเครื่องที่จะคอยช่วยกรองน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเครื่องสะอาดอยู่เสมอแต่สำคัญเลยต้องเปลี่ยนนะครับ เสื้อ จะมีครีบระบายความร้อนนะครับครีบใหญ่นะครับจะไม่กักเก็บความร้อน แล้วก็ มาดูด้านหลัง นี่คือ ตัวของ กรองอากาศ นะครับตัวนี้เป็นท่อเงียบไม่ทำให้เกิดเสียงดังน่ารำคาญในขณะใช้งาน นะครับแล้วก็สำคัญเลยนี่ การวัดน้ำมันเครื่อง เหมือนกับของรถยนต์ทั่วไป มีตำแหน่งของมาให้วัดให้ดูนะครับว่าตัว full นะครับแล้วก็ตัว low แต่สำคัญเลยก็ให้อยู่พยายามอยู่ให้ระหว่างตัว full นะครับตัว F นะครับ แล้วก็ ถัดมา เรามาดูกันที่ด้านนี้ เสื้อของมันเป็นเสื้อที่ทำมาจากเหล็ก เหนียวอย่างดีความทนทานค่อนข้างสูงถามว่าทำไมต้องใช้เหล็กอย่างดีก็เพราะว่าเครื่องตัวนี้ กำลังแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเนื้อเหล็กไม่ดีคุณภาพไม่ได้โอกาสที่เสื้อแตกมีสูง นะครับต่อมาเรามาดูกันที่ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีตัว ไดสตาร์ทนะครับช่วยให้การทำงานนั้นง่ายมากขึ้นแล้วก็มีตัวนี้เขาเรียกว่าตัว recharge แบตเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่หลังจากที่ได้ใช้งานแล้วเวลาที่วันสองวันกลับมาใช้เนี่ยมันก็จะมีแบตอยู่ให้เราสามารถสตาร์ทง่ายติดง่าย นะครับและตัวนี้เป็นปั๊มติ๊ก ตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กอย่างดีนะครับปัญหาน้อยมากไม่มีปัญหาเลยแล้วเพราะว่าเราได้คัดสรรในสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในเครื่องตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างเหมาะเป็นต้นกำลังที่มีกำลังแรงเยอะเหมาะกับทุกๆคนที่จะเอาไปเป็นต้นกำลังไม่ว่าจะเป็นรถตัดหญ้านั่งขับก็ดีไม่ว่าจะเป็นพวกคนเล่นเกี่ยวกับเรื่องพารามอเตอร์ก็ดีหรือเรือท้องแบนที่ใช้ ใบพัดตัวนี้ต้องกำลังตอบโจทย์จะสำคัญที่สุดเลยครับ ชาวเรือพลาดไม่ได้ ตัวนี้ แรงจริง แล้วก็ รับประกัน1ปีเต็มตรงนี้สำคัญที่สุดโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ